สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมในเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ มาแนะนำบ้านพร้อมปลูกสร้างให้ท่านผู้ชมได้เลือกกัน มีเนื้อที่ให้เลือกตามความต้องการของลูกค้าเลือกกันได้เลยนะครับ พื้นที่มีตั้งแต่ 44 ตารางวา ถึง 100 ตารางวานะครับ ส่วนราคาซื้อขายเริ่มต้นอยู่ที่ 1,700,000 บาท ไม่เกิน 1,850,000 บาทนะครับ แล้วแต่พื้นที่สัดส่วนครับ ราคานี้เหมาะสำหรับลูกค้าพนักงานบริษัทที่มีสลิปเงินเดือนขั้นต่ำ 15,000 บาทก็สามารถยื่นกู้ได้แล้วนะครับ ผู้ขายอำนวยความสะดวกบริการเรื่องเอกสารตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ตัวที่ดินอยู่ที่อบต.บ้านแลง ห่างจากเซ็นทรัลระยอง 7 กิโลเมตรเท่านั้นเอง บรรยากาศดีเป็นธรรมชาติครับ บรรยากาศดีสดชื่นร่มรื่นน่าอยู่ ติดสวนผลไม้ด้วยนะครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ เงียบสงบเป็นส่วนตัว ท่านใดสนใจบ้านสวยๆ สามารถติดต่อทางเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สวยๆ คุ้มๆครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ